สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวใจก็พามากินคือเก่าครับเนาะ มื้อนี้พามากินนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับเนาะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน แล้วก็มีหอยจ๊อนะครับเนาะ นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับเนาะ มีหลายไส้ครับ มีหลายไส้ แล้วก็มีหอยจ๊อครับ หอยจ๊อนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ กล้วยสุกหวีใหญ่ๆ นะครับ ลูกใหญ่ๆ หวีใหญ่ๆ นะครับเนาะ นี่ครับ ลูกใหญ่ๆ หวีใหญ่ๆ กล้วยสุกนะครับ พ่อแม่พี่น้อง มากินกับบ่าวใจนะครับเนาะ มากินก๋วยเตี๋ยวลุยสวนก่อนนะครับเนาะพี่น้อง นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นไส้เห็ดหอม มาเบิ่งครับว่าสิแซ่บบ่ เห็ดหอมหอมๆ ครับ น้ำจิ้มแซ่บๆ ครับพี่น้อง ใส่เห็ดหอมนะครับเนาะ นี่สิเป็นไส้หมูยอนะครับเนาะพี่น้อง ใส่หมูยอเหมือนกันครับ ใส่หมูยอ แซ่บอยู่ครับ แป้งเหนียวๆ ผักหลายๆ ครับ น้ำจิ้มแซ่บๆ อันนี้ใส่หมูสับนะครับเนาะพี่น้อง ใส่หมูสับครับ ผักสดๆ หลายๆ แซ่บๆ ครับ แน่นๆ อันนี้เป็นไส้ปูอัดนะครับเนาะพี่น้อง ปูอัด อันนี้เป็นไส้กุ้งนะครับเนาะพี่น้อง ไส้กุ้งนะครับเนาะ นี่ไส้กุ้ง ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแซ่บๆนะครับทั้งหมด5ไส้นะครับแซ่บๆหมดไปแล้วครับว่ามากินหอยจ๊อต่อครับครับ หอยจ๊อ เนื้อแน่นๆนะครับเนาะ น้ำจิ้มบ๊วยหวานๆมาซิมกันบ้างครับว่าสิแซ่บบ่ แซ่บครับ หอม หอยจ๊อหอมๆหอมเนื้อปูครับ หอมๆแล้วก็น้ำจิ้มบ๊วยแซ่บๆครับพี่น้อง ครับกินนำกันครับพี่น้อง เนื้อแน่นๆครับพี่น้องหอยจ๊อเนื้อแน่นๆครับ มึงกินไปนำมึงวอลเลย์บอลไปนำพี่น้องเชียร์วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลสาวไทยกับจีนครับพี่น้อง เหลือ2ชิ้นสุดท้ายครับ หอยจ๊อ แซ่บๆแน่นๆ หอยจ้อก็หมดแล้วนะครับเนาะกินของคาวแล้วจะมากินของหวานนะครับเนาะนี่ครับ กล้วยนะครับลูกใหญ่ๆแน่นๆนะครับเนาะ หวานๆแซ่บๆมากินนำกันครับพี่น้อง กล้วยสุก ครับ ลูกใหญ่ๆเนื้อแน่นๆนะครับมาเบิ่งครับว่าหวานบ่ เนื้อแน่นๆหวานๆครับพี่น้อง แซ่บๆ นะครับ เพิ่นเอิ้นกล้วยอิหยังบ่ฮู้ครับพี่น้อง แต่ว่าเนื้อแน่นๆ หวานๆ สุกกำลังกินพอดีครับ นี่ครับ ลูกใหญ่ๆ กินสองลูกก็อิ่มแล้วครับ นี่ครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็พามากินก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับเนาะ แล้วก็หอยจ๊อนะครับ แล้วก็กล้วยสุกนะครับเนาะพี่น้องนะครับ แซ่บๆ นำกันเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ